สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงโซลนะครับ ก็ภูภูเขาเขาเรียกว่าอะไรนำซานนำซาน
น้ำซาน
นำซานก็เราอยู่ที่พักแถวๆใกล้ๆเมียงดงใกล้ๆเมียงดงนะครับ
เมียงดง
แล้วก็เรา พัก ที่พักอยู่ใกล้ กระเช้านะครับ กระเช้าขึ้นเขานำซาน ซึ่งเขานำซานก็จะมีตัว N Seoul Tower นะครับ N Seoul Tower อยู่ด้านหลังนะครับ แต่สิ่งที่เราเตรียมมาเราตั้งใจมานะครับ ก็คือนี่เลย Love Key Ceremony นะครับผมหรือว่าสะพานคล้องกุญแจนะครับคล้องกุญแจรัก ก็มาดูก่อนอ่าดาเป็นคนเขียนนะครับ ก็เราฉลองความรักเรา สิบเจ็ด ปีเกือบสิบ เกือบ สิบแปด ปีละ เราก็เลยพากันมาเที่ยวที่เกาหลี โอเค บรรยากาศข้างบนดีมาก แล้วตรงนี้เราจะแขวนกุญแจกันแล้วอ่ะโอเค
แค่ไหนดี
ปึ๊บ โอเค ก็จะแขวนกุญแจกันแล้วนะครับ
บันทึกไว้เป็นความทรงจำค่ะกำลังจะแขวนกุญแจ
I love you
Love you too.
โอเค ใส่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ
ที่ Love Key Ceremony นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ สองพัน ยี่สิบสอง
ว้าวมีไฟด้วยอ่ะ
ของเรามีไฟด้วย อ่า ใส่กันแล้วกัน อ๋อ โอเค เราจะไปเที่ยวนั่งชมวิวกันต่อที่ข้างบนนะครับ